Mod เกมสร้างรายได้ได้ยังไง มาดู ก่อนฟังฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ทางเทคนิค Mod คืออะไร Mod คือสิ่งที่ผู้พัฒนาเกมใส่เข้ามาในเกม เพื่อให้ผู้เล่นสามารถสร้างสรรค์จินตนาการของตัวเองเข้าไปในเกมได้เป็น game editor นั่นเองในช่วงแรก เกมแรกที่มีระบบนี้ก็คือเกม Lode Runners ซึ่งตั้งแต่ยุค 80 เลย ผมก็ไม่เคยใช้ เกมแรกที่ผมใช้ก็คือเกม Battle City ถ้าใครไม่รู้จัก Battle City ดูรูปนี้ แล้วหลังจากยุค Game Editors ก็มาสู่ยุค Game Modifier หรือเรียกสั้นๆว่า Mod เขาสร้างรายได้กันยังไง มาดูกัน 1. Donation โปรแกรม โปรแกรมนี้ก็คือการบริจาคนั่นเอง จะบริจาคโดยตรงหรือบริจาคผ่านแพลตฟอร์มก็ดี สร้างรายได้ได้พอสมควร เกมที่ฮิตๆที่มี Donation โปรแกรมที่มีมูลค่าสูงๆ อย่างเช่น Skyrim ได้เงินเยอะมากนะครับทำ mod ในเกมนี้ 2. Direct Transfers ก็คือการโอนเงินให้แอดมินนั่นแหละ เอาตรงๆ FiveM ใช้วิธีการนี้ เราโอนเงินให้แอดมิน แอดมินเอาของให้เรา เอาเงินให้เรา ขายเป็นหน่วย M M ละพัน M ละ 2,000 ก็มี หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ 3. Sharing โปรแกรม อันนี้น่าจะเห็นชัดกับเกมอย่างเช่น Roblox มีแพลตฟอร์มให้เราดาวน์โหลดมา โปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมอัปโหลดขึ้นไป แล้วจ่ายเงินบนเกม แล้ว transaction นั้นจะถูกแบ่งมาให้เราในตอนท้าย เราสามารถถอนเงินออกมาได้ ส่วนทางเทคนิคภาษาโปรแกรมที่แนะนำคือภาษา Lua เพราะเกมดังๆอย่าง Roblox และ FiveM ใช้ Lua ในการเขียน ใครอยากสร้างรายได้จากสิ่งที่ตัวเองรัก mod อาจเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะ
ฮาฟู